ฮันแน่ตอนนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์ของพวกคุณเนี่ยพังเรียบร้อยแล้วถ้าอยากให้เป็นเหมือนเดิมเนี่ยกดไลค์กดติดตามผมซะแล้วมันจะเป็นเดิมโอเคไปแล้วค่ะมวยหนีไว้หนี
Official.
วาง spike วาง spike เออใช่ตรงนั้นแหละวางอ่ะอ่ะโอ้ยทำไมขอประตูสิกดจริงๆก็มีให้กดไม่กดโอ้ยพ่อแม่ไม่สั่งสอน
พี่ดิม อุ้ย
เฮ้ย
กูกลับบ้านแล้ว
<laughs> กลับ กลับมาก่อน
อุ้ยด่าพ่อแม่หนูเลยเหรอ
มีอะไรมีอะไร
ก็คือผมอะมีเรื่องจะมาคุยกับพี่อะมันสำคัญมากพี่เรื่องนี้
เล่นเกมเอามาดีมานั่ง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 คอมให้
ใช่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 พี่อุ้ยรู้มากเราตลอดเลยอะเครื่องนี้ผมจะได้ครั้งก่อนกากเอาเครื่องนี้ดีกว่า
เออ อ่าขึ้นนั้นเลยมามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญไป
ชั่วโมงเท่าไหร่นะพี่
สิบบาทสิบบาทราคากันเอง
โอ้สิบบาทได้เหรอ
เออ
สิบชั่วโมงพี่คืนนี้เขาดาวเขาเขา
โอ้โห ยาวๆอย่านอนกูตรงนี้เลยมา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 
ได้ได้เหรอได้ได้ได้พี่โอ้โหแพทมายังสวยอะมามาพี่
เอาเลยมา เชิญเชิญไปละ
<laughs> ไม่ใช่ ติดตลกเหรอติดตลกเหรอเราอะ
อะไร เอาก็ก็เห็นมานี่ก็นึกว่าจะมาเล่นเกมไง
ไม่ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเครื่องนี้เล่นเครื่องนี้เล่นเครื่องนี้อยากเล่นเครื่องนี้เออ
ทำไม เอาอ่าได้ได้เดี๋ยวพี่เล่นคืนพี่เอง
สลับกันนะเออ
เออได้ได้
<laughs> ไม่ใช่ ตลกตลกไปไหนอะ
เอาก็มีอะไรล่ะ
ไม่ คือตอนเนี้ย
มานอนอ่ะนอนนอนอยู่นอน
เออเออใช่ใช่มานอนรู้ไหมแล้วเนี่ย <laughs> คุณไหนจ้าอะไรเนี่ย ตลกตลกเดี๋ยวหลังแหวน
อะไรนะมีอะไรนะเอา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 เข้าประเด็นเลยเอามา
สาระสาระนะพี่
อืมสาระเลย
ครับแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมานอนเฉย
อ่างั้นก็นอนต่อ
เออนานนานต่อนานต่อ <laughs> ถามจริงนะเด็กได้สาระอะไรกับหนึ่งนาทีสี่สิบกว่าวิเนี่ย
อ่าเอาตรงๆเลยเอามีอะไรอ่าอ่า
อ่ะ คือ พี่พี่จำไมโมได้ป่ะก่อนก่อนพี่จะจบแล้วน้องเพิ่งเข้ามาที่เพื่อนผมอะ
อ๋ออันนี้ไงประธานของไอ้นี่ใช่ไหมประธานวงโยใช่ไหม
เตี้ยเตี้ยเออ ใช่คือตอนเนี้ยมัน มันมันดุมากพี่เยี้ยนยิ่งกว่าผีอะ มันด่ามันด่าเด็กทุกคนเลยที่มาซ้อมอะ
เอา เอาก็ดีแล้วไงได้ประธานดุก็ไม่ดีเหรอได้ผู้นำที่ดีไง
ไม่ มันต้องปกติมันต้องสอนสอนสอนนี่มาถึงปุ๊บด่าด่าหุ้ยไอ้ดีมึงอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้เลยแบบนี้เลยไม่สมมติพี่สมมติแบบมันไม่มันไม่ถือใครนะรุ่นพี่มันก็ด่านะ
อ๋อ อ๋อสมมติ เอาดี
จริงมันโหดมาก
แล้วด่าเพราะอะไรล่ะ
หนึ่งเลยคือ มาสายไม่ก็ไม่มาซ้อม
เออก็สมควรแล้วไงสมควรแล้ว
ไม่พี่แต่ว่าโดนด่าทุก
ไม่รุ่นพี่กูหนักกว่านี้อีกนะตอนกูเรียนตอนกูเรียนอะสมัยกูนี่โอ้โหหนักกว่านี้อีก
ใช่เหรอ เออเรื่องสมควรแล้วไอ้ควายเล่นต่อดีกว่ามาพี่เข้าเกม
เออ เอองั้นก็เล่นเกมต่อ
ใช่วาโลแลน
มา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 เขียเชิญเลย
ไม่เอาพี่เด็กมันร้องทุกข์เนี่ยมึงเอ็นดูเด็กที่มันโดนด่าทุกวันสิ
มามามา ไม่แต่ก็กูไม่อยากไปเคลียร์ไงกูเรียนจบแล้วไม่อยากไปยุ่ง
ไปคุยไปสอนมันก็ได้ว่าแบบเออเราเป็นรุ่นพี่เราต้องสอนน้องแบบดีๆไม่งั้นน้องมันจะแบบเป็นปมมันฝัง
ไม่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วไปไปไปมึงก็ไปเคลียร์เองไปเป็นรุ่นพี่ภาษาอะไรนะพวกมึงเนี่ย
ที่กูมาหามึงเนี่ยพวกกูคุยมันไม่ได้ไงมันด่ากูด้วยมึงเข้าใจไหม เออเผื่อว่า
ไม่เอาโรงเรียนมันน่ากลัวตอนดึกๆอ่ะไม่รู้มันมีข่าวลือนะเว้ย
มันน่ากลัวยังไงอ่ะ ข่าวอะไรอะไรตาลืออะไรตกบ้านเหรอ
เออไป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 ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาช่วยหน่อยนะเอา ผมผมซื้อเนื้อให้ก้อนหนึ่ง
ไป
<laughs> อย่าไปไปไวชิบหายเลยไม่
เร็วๆมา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 
หมายหมายถึงว่าเนื้อเนื้อวัวนะพี่กินเนื้อวัวไม่ได้เนื้อหมูอะ
ไม่ได้งั้นไม่เอาดีกว่า
อ่ะเนื้อเนื้อดูดอ่ะเนื้อดูด
เนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่อยากยุ่งพวกเนี้ย
Battle Pass
ไป
skin Prime สองสองสอง skin เลย
มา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 เลยพูดมากไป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 
แหมเรื่องเงินเนี่ยมึงไวเชียวนะนำเลยลูกพี่
ไปกินเหล้ากันเว้ย
เฮ้ยไปกงใช่ปะเออไปโซจูโซจูทางนี้แหละจำได้จำได้วันนั้นไปกิน
มามามา ไปไปไป
<laughs> ไม่คนละทางทางนู้น
อาจจะไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
ไม่ทีเดียวแต่โรงเรียนมันไอตอนดึกมันน่ากลัวนะเว้ยมึงไม่รู้เหรอข่าวลือมีอะไรบ้างอะ
โอ้ยขับรถเยี่ยมากกูเนี่ย ใช่พี่ข่าวเรืออะไรอ่ะ
ไม่มันมีผีนะเว้ย
ฮะ เพอเพอเพอเจอแล้ว
ผี ไม่เออกูไม่เคยเจอหรอกแต่มันมีข่าวลือไงแบบพวกแบบรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยแบบรุ่นพี่เขาเล่าเล่าแบบเล่าสู่กันฟังนะว่าแบบมีผู้หญิงคนนึงแบบชื่ออะไรสักอย่างชื่อฟ้าเออเคยเป็นดรัมเมเยอร์ของโรงเรียน
ดรัมเมเยอร์เลยเหรอ
เขาเขาท้องใช่ไหมแล้วเขาก็ทำแท้งแล้วเขาก็ตายที่นี่
ฮะเขาท้องท้องแล้วก็ทำแท้งแล้วก็ตายที่นี่พี่รู้เหรอ
ตายที่นี่ ใช่ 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 เอาก็เห็นเขาผู้รุ่นพี่เขาเล่าเล่ากันมาไง
ไม่มึงนี่แหละคนทำเขาท้อง
ไม่ใช่
ไอ้โรคจิต
จะบ้าหรือเปล่า กูยังไม่รู้จักเขายังไม่เคยเห็นหน้าเขาเลย
เอ้า เอาซะมึงเสือกนะเนี่ยไปรู้เรื่องคนอื่นเขา
เอาก็รุ่นพี่รุ่นพี่เล่าให้กูฟังไง
<laughs> อ๋อเมื่อกี่ปีได้แล้วอะพี่
ประมาณตอนกูมหนึ่งอ่ะแสดงว่ามึงก็ประมาณสักปสี่ปห้า
โอ้โห ตายแล้วกูตายแล้วโอ้แล้วถ้าว่ามันก็นานเลยดิเขาน่าจะไม่เฮียนแล้วมั้ง
นั่นแหละ
ไม่เอาอ่ะมันมันก็อันอันนี้คือโรงเรียนเราเหรอ
ไม่หรอก มันเป็นแค่ข่าวลือไง เอ้า
โรงเรียนเราใช่ไหมที่พี่พูดถึงอ่ะ
เออใช่ไงข่าวลือ
เออถ้ากลับบ้านจะกลัวผีไม่เอาหนูกลัวหนูกลัว
ไอ้แต่พี่อยู่พี่อยู่มาหกปีพี่ยังไม่เคยเจอเลยเฮ้ยแต่แต่พี่บอกก่อนนะหกปีที่พี่ไม่เคยเห็นนะแต่ตอนกลางคืนพี่ไม่เคยเข้ามาเลยนะ
เนี่ยครั้งแรกเปิดซิง
กลับดีกว่ากูกลัวว่ะ
เออกลัวกลัวว่ะ
<laughs> จะบ้าเหรอ
<laughs> ไม่เดี๋ยวนะ
ไปโรงอาหารดีกว่าไปไปไปหาอะไรกินก่อน
พี่ดูดีเอาหาอะไรกินป่านี้นะบ้าเปล่า
มันมีมันมี
เพอเจอแล้ว เฮ้ย
อ๋อสวัสดีครับพี่ดีมสวัสดีครับไอที
แม้มันจะย้ำสักกี่ครั้งกูก็ไม่ชินเหมือนเดิม
ไม่มันเป็นโบสถ์เป็นโบสถ์ไง
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันโยโนวา yo what's
เออในโบสถ์มันเป็นเพื่อนกันไง
โย
up ตีแขนนี่ตี
ว่าไง เพื่อน love
yo yo
ไม่น้องมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
อ๋อผมกินข้าวครับ
โรงอาหารมาดูดบ้องมั้งไอ้เหี้ย
ไม่ก็เห็นไอทีเล่าให้ฟังไงว่าไอ้รุ่นน้องไอ้ประธานประธานอะไรนะประธานองค์หยก
โมโม
เออ
อ๋อ
ไอโม
ดูแล้วมึงมาอยู่นี่เนี่ย
ผมผมกลัวครับผมก็เลยมากินข้าว
ไปไปขึ้นไปดูหน่อยพาขึ้นไปดูหน่อยว่าเป็นยังไง
เออ
ได้ได้ไอทีเก็บเบอร์เกอร์ให้หน่อย
เออแล้ว
จ้าจ้าพี่จ้าพี่โน
ไอไอโนวาตีตีเซนายถึงไหนแล้วเนี่ย ตีเก่งขึ้นยัง
โอ้ยระดับเทพ
ไปไหน
กูจำได้ครั้งก่อนมันยังตีเคยเบ็ดสองชั้นยังไม่ได้เลย กูจำได้เนี่ย
ทำไมไม่เคยฟังกันบ้าง
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
เวลาบอกกับฟังบ้าง
กี่รอบแล้วที่ทั้งมาสายโดดซ้อมบ้าง ไม่เก็บเครื่องดนตรี แล้วก็โมแต่ติดเล่นเนี่ย
เออเห็นไหมเล่นเยอะเกินอ่ะ
หมดความอดทนแล้วนะ
ขอโทษครับ
ไม่ทำอีกแล้วครับ
รู้แต่ทำไมถึงยังทำ
เออวันวันนี้ผมพวกผมลืมอะครับ ลืมทำความสะอาดเครื่องดนตรีอะครับ
ใช่เหตุผลเหรอ
ขอขอโทษครับ
ทีหลังก็อย่าลืม ดูดี
ขอโทษครับขอโทษครับ
ๆเข้าใจไหม
ไม่ทำแล้วครับจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ครับพี่ภูมิ
อะไรเนี่ยไอที
ไอที
ขอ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 โทษครับพี่โม มันเพื่อนกูเลยกูกลัว คือคือ ลบสิ คือคือ เอ่อคือเราไปไปหารุ่นพี่เรามา
เพื่อ
เออเห็น เห็นเห็นโมดุรุ่นน้องแล้วเลยสงสารรุ่นน้องอยากให้พี่เขามาคุยกับโมหน่อย เหมือนไม่มีประโยชน์
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้รุ่นน้องเนี่ย
พี่ขอโทษครับ
รู้ตัวบ้างไหม
ไม่รู้ตัว
เออ
ถ้ารู้กูจะทำไหม ไม่โมก็คือเข้าใจไหมว่าเออเราเนี่ยมันกี่ทุ่มแล้วเนี่ย จะเช้าแล้วเนี่ยดุน้องแต่เย็นน่ะหูมันชาเนี่ยหูเปื่อยเนี่ยพร้อมกินเลย
แล้ว
ก็ มึงมึงจะดุกูเรื่องอะไรเนี่ยกูสับสนน่ะ
ก็ทำแบบนี้เขาก็ไม่เข็ดกันไงเนี่ย
เออ มันก็ต้องมีเตือนกันบ้าง
ปล่อยไปก็เป็นแบบนี้ตลอด
ไม่แต่แต่เรา
ได้บ้างไหม
แต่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 ทีพารุ่นพี่มาคุยด้วยไงแบบเฮ้ยให้เป็นแนวทางไงพี่ดีมาเร็วพี่มาเร็ว ไม่อยากโดนคนเดียว ไอสัตว์แอบหลังเด็กนะมึง <laughs> มานี่
อ่า
นี่โมโมจำได้ปะคนคนเนี้ย
อ่ะฮะจำได้แล้วทำไมพี่จะทำไม
เอาเปล่าครับ <laughs> โอ้ยเหี้ย
กูไม่รู้กูก็กลัวกูไม่รู้
เออ โอ้น่ากลัว
เหี้ย
ไม่รู้หนูก็กลัวหนูก็กลัว
แล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับพี่ด้วยอ่ะพี่ก็ออกไปแล้วไม่ใช่หรอ
แต่แต่พี่เป็นศิษย์เก่านะพี่เคยเป็นประธานรุ่นก่อนนะ
มันเป็นธุระอะไรของพี่อ่ะต้องทำอะไรพวกนี้หรอนี่ใช่หน้าที่หน้าที่ของพี่ที่ต้องทำตอนปัจจุบันนี้หรอ
กลับกันไอทีม
เออไปกูขอโทษพี่กับบ้านเธอแล้วแล้วพี่รู้ไหมว่าที่เนี่ยยิ่งไอไอไอคิวเนี่ยไอคิวกับไอภูมิตกตัวเฮ้ย
พี่
อะไร
พี่เห็นไหม
น้องๆเอางี้ มึงอีโมออกไปก่อนน้องเดี๋ยวพี่อธิบาย
เห็นอะไรบ้างแบบ
เอางี้ น้อง มึงมึงหัดมาขยันซ้อมโอเคไหมแล้วเดี๋ยวแล้วมึงก็ไอ้นี่ด้วยนะมึงหัดเก็บเครื่องมาซ้อมทุกวันโอเคไหม
เออโอเค
ตอบตอบตอบเร็วเขาโอเคครับ
มึงมาเรียนกันแล้วอ่ะจริงไหม มึงมาเรียนมปลายกันแล้วอ่ะเออมันมันไม่ใช่เด็กมต้นแล้วใช่มันเป็นคะแนนด้วยแล้วคืออยากให้พวกมึงกลับบ้านแล้วด้วยเพราะว่าโรงเรียนนี้มัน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 มีผี
ใจมันมีผี
ไหนอะผี
มันรุ่นรุ่นตั้งแต่พี่อยู่มหนึ่งใช่ไหมมันมีรุ่นพี่เล่าให้ฟังว่าว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าฟ้าเขาเป็นดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนใช่ไหมพวกมึงอาจจะเคยเห็นในรูปอะที่เขาอยู่กับวงโยอะ
ที่ผมชมพูชมพู
พี่พี่ไม่ต้องเล่าแล้วพี่พี่
พี่พี่พี่
พี่ไม่ต้องเล่าแล้วพี่ด้านหลังพี่อ่ะพี่ไม่ต้องเล่าแล้วพี่ไม่ต้องเล่า
นั่นแหละคนนั้นแหละ
ใช่ไหมอ๋อถึงว่าเหรอคุณคุณเออ
โอ้โห
ไม่รู้สึกกลัวเลยเหรอ
เอาเป็นว่าน้องๆมึงรีบกลับบ้านกันดีกว่านะ
ไปไปไปลุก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 ไปไปไปไอ้ส่งไอ้เนนไปไปไปกลับบ้านใครปิดเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไปไหนไปไหนไปไหน
ไปดิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งออกห้องครัวห้องครัว
ห้องครัวห้องครัวไอ้พวกเน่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 
นี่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 
เอฟเอฟเอฟ
มันไม่อยู่ที่มืดหรอกเชื่อกูดิ
ใช่
ใช่ไหม
ใครก็รู้ว่าผีกลัวไฟ
ใช่ไหม
พลาดแล้วไอ้วะตัวอะไรอ่ะ
ผมว่าไม่ใช่นะผมว่าไม่ใช่นะผมว่ามันไม่กลัวนะ
เขาอาจจะเป็นไม่ใช่ผีที่กูพูดถึงก็ได้ป่องด้วยเขาไม่ได้ท้อง
เออใช่อีฟ้าผัวผัวชื่ออะไรผัวมึงชื่ออะไร
ใครอโยนอะไร
โอ้ชื่อเมฆ
ชื่อผัวชื่อเมฆโอ้โห
พี่ไม่คนข้างรักคือแบบว่าน้องไม่คนน่ารักก็ไม่รู้จะให้บอกยังไงก็เอาเป็นว่าแก้มน้องหน้าฟัดแววตาของน้องก็คือน่ารักรอยยิ้มของน้องก็คนน่ารักไม่ต้องถามว่าพี่เป็นอะไรพี่บอกได้เลยว่าพี่บ้าครับ พี่หัวใจจะวายเพราะว่าน้องทำพี่ละลายไม่ใช่เพราะว่าพี่แรปแต่เป็นเพราะความน่ารักมันกระจายพี่รับรองได้เลยว่าอยู่กับพี่